ก็สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผมอยู่ณตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามา ลงที่แปลงนะครับเพื่อดู <coughs> ตอนนี้เราจะทำอะไรกันต่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงแตงโมรุ่น2นะครับแตงโมรุ่น2ไม่ใช่รุ่น2รุ่น3เลยเพราะรุ่น2อยู่ด้วยกัน กับรุ่น1ตอนนี้ก็คือเรามาดูแปลง เนี่ยครับ เรามาดูแตงโม เนี่ย บางต้นสมบูรณ์นะครับบางต้นก็คือเหมือนโดน เชื้อราบางตัวเล่นงานอยู่นะครับ การกำจัดเชื้อราบางตัวนะครับผมจะมาแนะนำ นะการกำจัดเชื้อราผมต้องใช้เชื้อราอีกตัวนะครับเพื่อกำจัดเชื้อราอีกตัวที่มาทำลาย ระบบรากของพืชนะครับผมจะใช้ระบบรากและโคนเน่านะครับผมจะใช้ไตโคเดอร์มานะครับไตโคเดอร์มานี่เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ เรื่อง หุงข้าว นะครับหุงข้าวเสร็จ หาถุงแกงเนี่ยถุงแกงถุงร้อนนะครับสักถุงสองถุงก็ได้ทำเป็นหัวเชื้อก่อน ทำยังไงนะครับทำโดยตักข้าวเข้ามาใส่ถุงแล้วก็พับปากถุงไว้ เสร็จแล้วเราไปวางไว้ในซุปเปอร์แวร์หรืออะไรสักอย่างก็ได้เนาะ ให้มันเกิด การหมักหมมการเน่า การสะสมเชื้อราในถุงนะครับ พอมันเกิดลักษณะนั้นแล้วเริ่มเขียวๆเราเห็นเริ่มเขียวๆขึ้นมานะครับ พอเราเห็นเริ่มเขียวๆขึ้นมา เราสามารถเก็บได้ เก็บไว้ใช้ในรอบต่อไป หลายๆอย่างได้นะครับก็คือ ใส่ตู้เย็นนะ เพื่อ รักษาชีวิตเชื้อราไว้นะครับให้มันมีชีวิตต่อไปในอุณหภูมิที่คงที่นะครับแล้วก็เย็นนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราต้องการใช้งาน อยากให้เป็นไปตามสายน้ำหยดพวกนี้ ก็เอาไปละลายน้ำปล่อยมาตามระบบสายน้ำหยดเขาจะช่วยรักษา ระบบรากโคนเน่าแล้วก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีอยู่บนหน้าดินนะครับ หน้าดินก็จะเป็นเชื้อราด้วยแล้วก็จะมีปุ๋ยลงไปด้วยนะครับผม อันนี้จะดีมากนะครับอันนี้คือเชื้อราไตโคเดอร์มาเป็นเชื้อราดีที่มารักษาเชื้อราลายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นแตงโมรุ่น3เขากำลังแตกใบอย่างสวยงามนะครับใบ2อย่างสวยงาม ระบบใบแข็งแรงดีดีกว่ารุ่นแรก เพราะรุ่นแรกเจอหนาวเจอเย็นเขาไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกแปลงนึง แปลงที่ผม เพิ่งคำนวณมานะครับว่าเราจะใช้เมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ แล้วก็สายน้ำหยดเท่าไหร่นะครับเราจะขอ ความ สนับสนุนจากเกษตรนะครับเกษตรจังหวัดเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเราก็จะประสานงานไปนะครับผม เพราะเราเป็นเหมือนระบบ ระบบแปลงใหญ่เราเป็นเกษตร Young Smart Farmer ก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในด้านการเกษตร เราก็มีเอาไปศึกษาหาข้อมูลว่าหน่วยงานไหนเขาสนับสนุนอะไรบ้างนะครับเขามีการ support อะไรเราได้บ้างนะครับเราก็ขอความช่วยเหลือไป เพราะว่าต้นทุนเราไม่สูงเนาะเราไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นเป็นระบบ ฟาร์มที่ขนาดใหญ่ที่ต้องจ้างพนักงานอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตัว เราทำกำไรเราทำอะไรได้ คือตามระบบระเบียบ มาตรฐานนะครับ ผมจะทำการ จ้าง แรงงานเหมือนให้อยู่ที่เหมือนเกาหลีเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ ที่ญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็เป็นเจ้าของไร่นี่แหละครับเขาก็จ้างเราเหมือนกัน แต่เขาเปิดมาในระบบบริษัทนะครับ เหมือนเป็นบริษัทหรือเป็นโรงงานอย่างเงี้ยเขาก็ว่าจ้าง แรงงานติดต่อมาจาก กรมแรงงานติดต่อประสานงานหาแรงงานไปทำงานในพื้นที่ของเขานะครับผม อันนี้ก็คือ วิธีเกษตรกร ที่ไปค้าขายแรงงานอยู่ต่างประเทศนะครับที่เกาหลีนะครับก็จะประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ที่ออสเตรเลียด้วยอย่างเงี้ยครับบางคนก็อาจจะไป ทำงานโรงงาน บางคนก็เป็นทางการเกษตรส่วนมากเป็นเกษตรครับเยอะ เพราะโรงงานเนี่ยไม่ต่างกันไม่ต่างกัน ระบบค่าครองชีพ อะไรนะเรียกภาษีพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่เราไปอยู่นั้นนะถ้าไปถูกต้องตามกฎหมายนะแต่พวกผีน้อยก็เริ่มน้อยลงแล้วล่ะครับผีน้อยก็เขาจะได้เยอะพวกเนี้ย แต่อยู่แบบเสี่ยงๆหลบๆซ่อนๆนะครับก็มาเข้าเรื่องของเรา อันนั้นเป็นเรื่องต่างประเทศปล่อยเขาไปครับ มาในเรื่องของเราบ้างเรื่องของเราคือ แปลงนี้ แปลงที่อยู่ด้านหลังเรานี่ อันนี้ไม่ต่ำกว่า2 ไร่เศษๆนะครับ2 ไร่ปลายๆเลยแหละเกือบ3 ไร่แล้ว อันนี้ก็คือ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น สุดแดนของมันสำปะหลังแล้วที่ปลูกมันสำปะหลังไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะทยอยลดมันสำปะหลังลงนะครับเพราะว่า จะทำเป็น เชิงไร่ผสมนะครับไร่ผสมก็เป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าเป็นพืชที่ ใช้อายุสั้นนะครับแล้วก็ ขายได้ไวนะครับจะเน้นในลักษณะนี้นะครับเกษตรรุ่นใหม่ต้องปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยนและปรับแปลง ปรับแปลงปรุงแต่งทำให้มันง่ายพูดไป <laughs> ก็ ลักษณะของแปลงตรงนี้นะครับผมจะทำการเอาเดี๋ยว ผมจะไป เอารถไถไปขับรถไถมาอยู่ในแปลงนานู่น ขับรถไถมาทำการ เตรียม ขึ้นร่องนะครับ ขึ้นร่องขนาดร่องที่ผมจะทำก็คือ 1.5 เมตรนะครับผม ขนาด 1.5 เมตรก็เท่ากับประมาณหน้า1รถไถนะครับ1รถไถ1รถไถเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเว้นว่างไว้สักนิดนึงไม่เอา ติดกันมากเราก็มาอีกร่องหนึ่งก็ 1.5 เมตรเหมือนกันนะครับผม ก็เว้นว่างอีกเว้นว่างอีก ไปตรงนี้ก็ 1.5 เมตรเหมือนกันนะครับระยะความยาวจากนี่ไปนี่100 เมตรครับผม ไม่ต่ำกว่า100 เมตร อยู่แล้ว ก็คือลากคนเดียวเหมือนเดิมไม่เป็นไรครับ เรา ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ลุยกันไป ก็ 1.5 เมตร 1.5 เมตรจะมาอยู่ประมาณ1ได้อยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ต่ำกว่า10ร่องครับ ประมาณ10ร่อง10ร่องพอเสร็จแล้วยกร่องเสร็จแล้วปุ๊บนี่ สิ่งที่เราเตรียมมาไว้ก็คือปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยอินทรีย์ นี่แหละคอกอินทรีย์อินทรีย์วัตถุ ปุ๋ยมูลขี้วัวนะครับ ก็นู่นแหละครับ ก็อีก กองหนึ่งก็อยู่ตรงนู้นตรงมุมนู่นเนาะ ก็เราจะทำการ หยอดตามหลุมนะครับขุดตามหลุมก่อนปลูกนะครับแล้วก็ผสมเข้าด้วยกันเราจะทำการปรุงอินทรีย์วัตถุเข้ากับดินนะครับเพื่อ ให้เวลาพืชเจริญเติบโตขึ้นมามัน จะได้หาอาหารกินได้ง่ายนะครับผม ก็ อันนี้เราจะเริ่ม ตอนนี้ถามว่าร้อนไหม บรรยากาศตอนนี้ก็ได้อยู่นะ อบอ้าวครับวันนี้ก็มีพยากรณ์อากาศออกมาว่าจะเข้าภาคอีสานนะครับประมาณที่6 ถึง 8นะครับ พายุ เราก็เดี๋ยว ขอตัดสินใจก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเดี๋ยวช่วงยกล่องเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ดูเดี๋ยวผมจะไปเอารถไถก่อนครับสวัสดีครับ